ครับ สวัสดีนะครับ พบกับผม ปุ้ยบอนไซนะครับ ทางช่อง YouTube ทางช่อง บ้านสวนบอนไซนะครับ คลิปนี้จะพามาดูกิ่งตอนโมกมาเลนะครับ โมกมาเล ตัวนี้เป็นพันธุ์ใบเล็กใบเรียวนะครับพันธุ์อะไรผมก็ไม่แน่ใจ แต่เป็นโมกมาเลนะครับ พอดีว่าตัดกิ่งตอนมาแล้วก็ จะปลูกลงกระถางนะครับ ทีนี้ว่าก็เลยลองฉีดดู ลองรื้อตุ่มนะครับ เอาน้ำฉีดนะครับ แล้วก็ จะพามาดูว่า รากเขาก็ รากเขาเยอะจริงนะครับ แต่ว่าที่เป็นแนวเดียวกันเนี่ยจะ แหว่งนิดนึง อันนี้อายุกิ่งตอน 28 วันนะครับ 28 วัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะตัดออกนะครับ จะตัดรากออก จะเหลือไว้เฉพาะ แนวที่เราจะเอา เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มันจะเหลือตรงไหนบ้าง มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาปลูกกันครับ ครับผมนี่นะครับ ต้นยาวมากครับ ยาวประมาณเมตรกว่า ก็ นะความโตของ ลำต้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาคัดออกดูนะครับ ว่าจะเอาตรงไหน นะครับ แถวบนนี้ก็1เส้น2 3 4 5 6 7 8ก็ประมาณ สัก10เส้นได้นะครับ อันนี้ ที่พอจะได้เป็นแถวนะครับ แถวหมายว่าระนาบเดียวกัน นะครับระนาบ ตรงนี้จะแหว่งนิดนึงนะครับ ตรงนี้ นะครับ ข้างล่างจริงๆถ้า นะครับถ้าตรงนี้มีสักเส้นหนึ่งสองเส้นนี่ ดีเลยแต่ว่า คือตรงนี้ตรงล่างสุดเนี่ยตรงแผลเขาเลยนะครับ แผลควั่นแผลที่เราควั่นนะครับควั่นด้านบน เขาออกรอบหมดนะครับออกเกือบรอบ แต่ว่ามัน เสียดายครับเนี่ย มันเหลือตรงเนี้ยที่มันไม่ออกนะครับ เหลืออยู่ประมาณถ้าขาดได้อีกสัก2เส้นกำลังดีเลย ก็เดี๋ยวผมก็เลยว่า ถ้าเอาจุดนี้1 2อันนี้ห่าง อันนี้ที โอเค นี่ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตัดหา คือ เราก็จะเอา นี่ครับเป็นเส้นรอบ เส้นรอบวงเนี่ยให้อยู่ในเส้นเดียวกัน อยู่ให้รากเขาขึ้นในตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับ เพราะเวลาปลูกแล้วจัดรากแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน แต่ทีนี้ว่าชั้นบนเนี่ย ก็คงต้องเอาอันนี้นะครับแล้วก็รอหน่อย อันนี้หายไป2เส้น เส้นนี้นะครับ จะลอง ต้องค่อยๆนะครับต้องค่อยๆเอาออกนะครับ คือถ้าเข้า รอบเลยเนี่ยเราก็ตัดสินใจง่ายหน่อยแต่อันนี้จะยากนิดนึง เพราะ รากที่เขาอยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ย มันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับระยะรากต่อรากเนี่ย ระยะของแถวรากเนี่ยครับมันจะ อยู่คนละที่ เดี๋ยวนะ ถ้าเอาตรงนี้ ถ้าเอาแนวข้างล่าง ต้องรื้อ ดูจุดนี้ครับ ถ้าข้างล่างไม่มี คือตอนนี้ดูแล้วแถวบนแถวล่างเนี่ย ก็ รากก็พอๆกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้รากของแถวบนนะครับ นี่ครับ รากของแถวบนข้างล่าง ข้างล่างมีไหม ข้างล่างตรงนี้ก็พอได้ครับแต่ว่าจะห่างหน่อย โอเค ผมสรุปแล้วผมจะเอา ถ้าจะเอา1 2 3แล้วนับแถวล่างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8รากนะครับเดี๋ยวมานับแถวบน1 2 3 4 5 6 7 8พอๆกันเลยครับ ทีนี้ จะดูว่าจะเอายังไงดีนะครับ ถ้าเราเอา แบบนี้ นะครับต้องเบาๆหน่อยนะครับ โมก ตัดสินใจยาก นะครับ นะครับตรงนี้เขาจะแหว่งแค่ตรงนี้ครับเนี่ยแถวนี้ ถ้าเอาอันนี้ออก เขาก็จะได้1ราก2ราก3 4 5 6 7 8 9 9รากนะครับ9รากข้างบน9ข้างล่าง อีกรอบหนึ่งครับ ข้างล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอาด้านล่างถ้าเอาด้านล่าง โอเคผมจะเลือกเอาด้านล่างดีกว่านะครับเดี๋ยวจะตัดแถวบนออก นะครับ ตัดแถวบนออกเลย ตัดแถวบนออก ก็เนี่ยครับมันจะแหว่งตรงเนี้ย เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ รอลุ้นแผลตรงเนี้ยครับเนี่ย แผลตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาเกิดรากขึ้นมาอีกเราก็จะได้ รากที่เป็นแนวเดียวกันเป็นเส้นเป็น ในระนาบเดียวกัน เราก็จะได้รากรอบที่สม่ำเสมอนะครับ นะครับ เพราะว่าถ้าเอาด้านบนก็ต้องตัดด้านล่างออกนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาด้านล่างเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้อง มารอลุ้นเอาแค่ตรงนี้นะครับจุดนี้ จุดอื่นก็โอเค ทีนี้ นะครับ รากก็ เขาเกิดในจุดเดียวกัน เพราะอันนี้เป็นตัวล่างสุดนะครับ ตัวล่างสุด โอเค เอางี้แล้วกันครับอันนี้อย่างอันนี้นะครับ อันเนี้ยเขาเกิดชิดกันเนี่ยเราก็เลือกไว้สักเส้นหนึ่ง นะครับ ถ้าเขามี ใกล้กันบนล่างนะครับ เราเลือกไว้ อันนี้ก็เหมือนกันครับเรามีเส้นใหญ่ข้างล่างแล้วเอาข้างบนออก โอเค ตัดออกเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ได้ครบฝั่งนี้นะครับ เหลือขาดอยู่จุดนี้นะครับ ถ้าได้อีกสัก2เส้นกำลังดี แต่คิดว่าเขาน่าจะออกมานะครับ ก็รอลุ้นเอา เดี๋ยวจะปลูกนะครับ ปลูกในขุย ผมจะปลูกขุยล้วนนะครับ ปลูกขุยล้วน โอเคนะครับ เนื่องจากลำต้นมันยาวนะครับ ลำต้นยาว ผมก็จะปลูกใส่ถาดแล้วก็ทำที่มัดไว้นะครับ อันนี้ก็คือที่เตรียมไว้สำหรับทำไม้รากรอบนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรกันไม่รู้ ผมทำไว้นานแล้ว แล้วก็จำไม่ได้แล้ว นี่ครับ อันนี้มันยาวนะครับ ยาวไปหน่อย เราก็ตัดออก ตัดออก ตัดออก เจาะรูไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ทำเนี่ยครับ ลักษณะเราก็จะให้รากเขาแบนไปตามเต้าปูนนะครับ ทำเป็นเขาเรียกอะไรอะ ผมไม่ค่อยได้ทำ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ อันจะแหว่งอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าต้นนี้ถ้ารากเขารอบเนี่ย ก็คือโอเคจะได้ไม้ที่รากรอบสวยแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็จะพยายามเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าต้นนี้ก็กะจะทำแม่พันธุ์นะครับ แต่ทีนี้ว่าก็เลยว่าไหนๆก็ทำคลิปลง YouTube ละ ก็เลยว่าลองจัดรากสักหน่อย ก็เอาเป็นว่าให้ดูว่าวิธีจัดรากนะครับ เบื้องต้นนะครับ จัดรากเบื้องต้น ส่วนวัสดุปลูกเนี่ย อันนี้ก็แค่ถาดบางๆเองนะครับ นะครับ ถาดบางๆ คือจริงๆถ้ารากเขารอบเนี่ย เราก็จะได้ไม้ที่สวยนะครับ ไม้ที่รากสวยละ แต่ว่าอันนี้ไม่รอบก็ไม่เป็นไร ไม่รอบก็แค่รอลุ้นนะครับ รอดูว่าจุดนี้เขาจะแตกมาไหมในอนาคตนะครับ ซึ่งถามว่าอย่างเงี้ยโอกาสที่จะแตกมีไหม มีนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเรากบ กบขุยนะครับกบขุยขึ้นมาแค่ประมาณนี้ไม่ให้ขุยเขาสูงขึ้นมามากนะครับ ก็มีโอกาสที่ รากเขาจะออกตรงนี้นะครับ ส่วนพวกนี้เขาก็จะโตไปเรื่อยของเขาแต่ว่าถ้าเกิดเขาออกมาทีหลังเขายังเล็กเราก็อาจจะเบรกพวกนี้ไว้นะครับ จริงๆเนี่ยครับรากมันก็จะรอบแบบนี้ นะครับรากรอบ แต่ว่า เขาจะเสียแค่จุดนี้นะครับ เสียแค่จุดนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราก็มารอลุ้นเอาอีกทีหนึ่งว่า เขาจะ รากเขาจะออกมาไหม นะครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ อันนี้ผมจะใช้เป็น ขุยนะครับขุยกบตรงนี้ส่วนอันนี้ผมจะใส่ดินที่ผมปรุงเป็นดินใบก้ามปูนะครับ เป็นดินที่ปรุงแล้วเพราะว่า ก็อยากให้เขา ได้รับสารอาหารเวลาเขาโต รากเขายาวออกมานะครับยาวมาถึงนี่แล้วเขาก็จะได้ มีอาหาร มีปุ๋ยที่ รอเขาอยู่นะครับตรงนี้ อันนี้ใส่ข้างๆนะครับ คือ ถามว่าทำไมเราไม่ใส่กบมานี่เลย ก็ตอนนี้ผมมองว่ารากเขายังอ่อนอยู่นะครับ แล้วก็เราต้องการเรียกรากตรงนี้ คือถ้าเอากบเลยเนี่ยโอกาสที่รากอาจจะ รากที่เขามีอยู่เนี่ยเขาจะโตไวเขาจะได้กินอาหารแล้วเขาจะโตไวนะครับ เขาจะโตไวแล้วเขาจะไม่สร้างรากที่โคนอีก นะครับอันนี้เราก็ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อนได้นะครับ โอเคส่วนตรงนี้เราก็จะกบโคนนะครับกบโคนด้วยขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวอย่างเดียวครับ นะครับ อันนี้ ก็จริงๆก็เสร็จ นะครับจริง คือการล็อกเนี่ยครับก็มีความสำคัญเพราะว่าเราจะล็อกให้ บล็อกบางทีเดี๋ยวมีลมมีอะไรมาเรา ก็เสียดายถ้า เผื่อมีลมมีแมวมีอะไรมา ชนล้มนะครับ จริงๆก็มีแค่นี้ครับจัดรากไม่ได้มีอะไรมากมายสมมติว่าถ้าเรามีสัก100ต้นเนี่ยเราได้รากรอบสัก20ต้นจากกิ่งตอนนะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อันนี้ผมตอน มีต้นแม่พันธุ์อยู่ต้นเดียวนะครับผมก็ตอนมากิ่งหนึ่ง ก็เลยก็ได้กิ่งนี้มาก็ถือว่าราก ก็ได้สัก จากที่คาดไว้ 100% ก็ได้สัก 80% หมายถึงว่า ได้รากที่เสมอนะครับก็ไม่เป็นไรก็โอเคก็ ถือว่าเดี๋ยวเลี้ยงเอาใหม่นะครับแต่ยังไงก็เขาก็จะออกรากแน่นอนนะครับ ตรงโคน เพราะว่าเนี่ยครับ เราจะ เดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ พอกบไปแล้วเนี่ยครับรากเขาอยู่ตรงนี้เราจะกบโคนเขาแค่เหนือสันรากเหนือรากที่เขามีเป็นรอบเนี่ย กบโคนขึ้นมาไม่เยอะนะครับ เพื่อที่จะถ้ากบมาเยอะเนี่ยครับรากเขาจะ ขึ้นมาใหม่ถ้าเกิดเขาสร้างรากใหม่เขาจะขึ้นมาใหม่ คือเราบังคับให้รากเขาถ้าเขาจะแตกรากเนี่ยให้เขาแตกอยู่ใน แนวระนาบเดียวกับ แถวเดียวกับ รากที่เขามีอยู่แล้วนะครับ คือ ต้นนี้ก็รออีกแค่2รากที่ให้เขาขึ้นมาแล้วเราก็จะได้รากรอบนะครับ ก็จะได้เป็น11รากนะครับเพราะเรามีอยู่9แล้ว เมื่อกี้นับได้9นะครับ ก็ลดน้ำยาเร่งรากแล้วก็ ถ้ามีกันเชื้อราก็ลดไปหน่อยก็ดีนะครับ โอเคนะครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ที่ทำอยู่ที่สวนนะครับสวน ที่ คือสวนผมจะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ที่อำเภอขุนตาล ตำบลบ้านต้านะครับบ้านต้า เรียกบ้านต้าขุนตาล จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ท่านที่อยู่ใกล้ อยากจะแวะมาเที่ยวชมก็ยินดีนะครับก็มี ไม้หลายร้อยต้นนะครับไม้โครงสร้างนะครับก็หลากหลายสายพันธุ์ ครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับผมขอบคุณ สำหรับท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ ถ้าไงก็จะพยายาม ทำ คลิปออกมาให้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ